ค่ะครูนูมาแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันตอน2 ทุ่มกว่านะคะ หลายคนนะคะ รู้หรือเปล่าว่ายุคนี้นะคะ เป็นวิกฤตอะไรทุกคนรู้อยู่หมดแล้วเนาะ <laughs> ก็ยุควิกฤตนะคะ วิกฤตของโควิดนั่นเองนะคะ จริงๆแล้วที่ครูนูขึ้นหัวข้อแบบนี้นะคะ ไม่ได้ให้ทุกคนไปโฟกัสนะคะ แต่ว่าเรามาโฟกัสในส่วนข้างหลังดีกว่าค่ะว่าคือยุคนี้นะคะ เรา ควรที่จะโฟกัสอะไรนะคะ มาดูนะคะว่าเอ๊ะธุรกิจอะไรที่มันจะตอบโจทย์ผู้คนมากที่สุดในช่วงวิกฤตนี้นะคะ เพราะเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่า ชีวิตของเราจะเจอวิกฤตอะไรบ้างนะคะ ถ้าเราสามารถที่จะเตรียมพร้อมนะคะ ตัวเรานะคะ และเพื่อที่จะช่วยเหลือครอบครัวของเราด้วย หรือว่าช่วยเหลือผู้คนอื่นได้ด้วยแบบนี้เราสามารถที่จะมาเรียนรู้นะคะ ว่าเอ๊ะตอนนี้คนที่แบบเขาไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้เขาโฟกัสอะไรกันนะคะ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่ายุคนี้มันเป็นยุคของโลกออนไลน์นะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะครูนูจะพาทุกๆคนนะคะ มาเรียนรู้นะคะว่าธุรกิจอะไรนะคะ ที่มันตอบโจทย์ผู้คนมากที่สุดนะคะ ข้อหนึ่งเลยนะคะ คือการที่เรารู้หรือเปล่าว่า ธุรกิจอะไรเนาะที่มันจะทำให้ ทุกคนน่ะรู้สึกแบบฉันน่ะอยู่ในส่วนนั้นเหมือนชีวิตของเรามันคืออะไรก็คือออนไลน์นั่นเองค่ะครูนูเป็นคนหนึ่งนะคะที่สั่งซื้อสินค้านะคะ แล้วก็ ไม่ว่าเราจะทำอะไรเราก็ไม่อยากที่จะเดินทางออกไปข้างนอกบ้านแล้วนะคะ ฉะนั้นแล้วสิ่งที่มันตอบโจทย์ผู้คนมากที่สุดก็คือการซื้อขายบนโลกออนไลน์นั่นเองค่ะ ฉะนั้นแล้วนะคะ ธุรกิจตัวนี้นะคะ ที่ครูนูทำอยู่ตอนนี้ก็คือ ริชเชส Grow นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นธุรกิจแฟรนไชส์นะคะ ไม่ใช่ธุรกิจแค่ขายออนไลน์เฉยๆนะคะ มันตอบโจทย์ครูนูและครูนูเชื่อว่าตอบโจทย์ใครหลายๆคนได้ค่ะ ฉะนั้นน่ะ เวลาที่คุณกำลังมองหานะคะ ว่าเอ๊ะฉันต้องการเริ่มต้นธุรกิจนะฉันสามารถที่จะ ศึกษาเรียนรู้ได้จากที่ไหนนะคะ ครูนูบอกได้เลยค่ะว่าถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ตอนนี้ สวัสดีค่ะโค้ชพึ่ง สวัสดีเจ้า <laughs> ขอบคุณเจ้าที่มาส่งพลังใจให้กันนะเจ้าคุณนูบาหันนั้น ไม่เห็น คนเลยค่ะ แบบไม่เห็นลูกตา <laughs> ขอบคุณโค้ชพึ่งมากเลยนะคะ ที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะ วันนี้นะคะ ครูนูเชื่อว่าครูนูโค้ชพึ่งและใครอีกหลายๆคนนะคะ มาถูกจุดมากเลย เดินทางมาเส้นทางบนโลกออนไลน์ เพราะเรารู้ว่าออนไลน์ยังไงยังไงมันก็ตอบโจทย์ผู้คนอยู่แล้วค่ะ แล้วทีนี้เรามาดูกันเลยว่ายิ่งตอนนี้เป็นวิกฤตโควิดนะคะ โค้ชพึ่งภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่าคะ ช่วยครูนูกด1ด้วยนะคะ โค้ชพึ่งยังอยู่หรือเปล่า <laughs> ช่วยครูนูแชร์ไปด้วยนะคะ เพราะว่าเรามาดูกันเนาะว่าเพราะมันมีคนอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ที่ยังไม่รู้ในเรื่องนี้นะคะ เดี๋ยวครูนูก็ต้องขอสนับสนุนตัวเองออกไปด้วยนะคะ โทรศัพท์เครื่องนี้ขอบคุณค่ะโค้ชพึ่งครูนูก็รู้ตัวว่าเราสุดยอดอยู่แล้วเพราะครูนูโค้ชพึ่งทุกคนรู้ตัวว่ามันเป็นโลกออนไลน์แล้วเราจะปล่อยให้ตัวของเราอยู่แต่ในออฟไลน์มันไม่ได้แล้วขนาดเวลาที่เราอยู่ที่บ้านน่ะยิ่งยุคโควิดไปไหนเราก็ต้องระมัดระวังตัวเองและเราก็ต้องการ save ตัวเองทุกครั้งที่เราอยู่บ้านน่ะสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือมือถือของเรานั่นเองใช่ไหมคะ <laughs> คุณนูจะแชร์ตัวเองนะดันแชร์ไม่ได้ขอบคุณค่ะโค้ชพึ่งขอบคุณโค้ชพึ่งนะคะที่ภาพชัดเสียงชัดเนาะสวยชัดเนาะ <laughs> ขอบคุณที่ช่วยครูนูแชร์แบ่งปันเรื่องราวดีๆพอดี ตัวเล็กของครูนูนะคะเนี่ย รู้สึกว่าเขาจะหลับไปแล้ว <laughs> แบตหมดไปแล้ว <laughs> ค่ะฉะนั้นแล้วเนาะครูนูเป็นคนหนึ่งนะคะที่กระโดดขึ้นมาอยู่บนออนไลน์นะคะและมีความรู้สึกว่าได้มาเจอธุรกิจ ริชเชส โกร นะคะตอนนี้ครูนูก็เข้าไปเป็น หุ้นส่วนนะคะ กับแบรนด์ครูรุ้งนะคะซึ่งทำให้ครูนูรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ครูนูเพราะจริงๆแล้วเวลาที่เรารู้ว่าตอนนี้มันเป็นเศรษฐกิจอะไรนะวิกฤต <laughs> วิกฤตโควิดเราก็ไม่อยากที่จะออกไปไหนและสิ่งสำคัญที่สุดคือเราอยู่แต่บ้านเราก็จะคอยช้อปปิ้งออนไลน์นะคะฉะนั้นแล้วเรามีความรู้สึกว่างั้นน่ะเราก็สามารถที่จะเป็นผู้ซื้อเราซื้ออยู่ประจำอยู่แล้วอ่ะเราเป็นคนซื้ออย่างเดียวไม่ได้แล้วฉันขอมาเป็นผู้ขายบ้างดีกว่าครูนูเลยมองหาธุรกิจนะคะที่จะตอบโจทย์ครูนูครูนูเลยมาเจอธุรกิจนี้ค่ะธุรกิจของแม่ครูรุ้งนั่นเองก็คือ ริชเชส โกร นะคะและสิ่งที่สองที่ครูนูแบบมีความรู้สึกว่าอะไรที่มันตอบโจทย์ผู้คนมากที่สุดนะคะก็คือ ครูนูมีการ list มาด้วยนะคะยุคนี้สำคัญที่สุดยิ่งยุควิกฤตโควิดอ่ะหลายคนอาจจะอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ไปทำงานนะคะบางคนก็แบบโดนปิดกิจการไปช่วงนี้เนาะก็บางร้านก็รู้สึกว่าเอ๊ะลูกค้าน้อยหรือว่าอะไรก็ save ตัวเองด้วยงั้นกลับมาอยู่บ้านก่อนไม่ได้ออกไปทำธุรกิจนะคะแต่คนที่ไปทำงานประจำก็ไปทำค่ะแต่ทำไปแบบหวาดระแวงเช่นกันใช่ไหมคะเพราะเรารู้ว่าจริงๆแล้วคนที่ทำงานประจำเหมือนคุณนูเมื่อก่อนก็เป็นพนักงานค่ะเป็นพนักงานประจำเหมือนกันเรามีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วการทำงานประจำมันไม่ได้มีอิสรภาพในชีวิตเลยนะคะแล้วก็เลยทำให้ครูนูมีความรู้สึกว่า ถ้าเรามาเจอธุรกิจอะไรสักอย่างนึงที่มันสามารถตอบโจทย์เราได้อย่างดีเยี่ยมนะคะและถ้าเราอ่ะจากการเป็นลูกน้องหรือว่าจากการเป็นลูกจ้างเข้ามานานแล้วเราต้องการเป็นเจ้าของธุรกิจอ่ะ แต่มันจะต้องลงทุนเยอะมากนะคะซึ่งบางครั้งยิ่งวิกฤตนี้นะคะหลายคนขาดรายได้นะคะไม่ได้มีเงินเป็นกอบเป็นกำหรือบางคนก็มีความรู้สึกว่าต้อง save ทั้งตัวเอง save ทั้งเงินอะไรแบบนี้นะคะและต้องการมีอิสรภาพในธุรกิจอิสรภาพทางการเงินอิสรภาพทางเวลานะคะครูนูบอกได้เลยนะคะว่า ริชเชส โกร นะคะทำให้คุณ เป็นเจ้าของธุรกิจโดยที่ใช้ต้นทุนน้อยมากๆเลยค่ะเริ่มต้นแค่ 9,000 บาทเองนะคะคุณก็สามารถฝนตกแรงขอบคุณค่ะโค้ชพึ่งไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะครูนู <laughs> ขอบคุณมากค่ะไม่เป็นไรนะคะโค้ชพึ่งเดี๋ยวมีคนมาชมย้อนหลังเราก็ให้ไปเต็ม speed ของเรานะคะโค้ชพึ่งรักและขอบคุณโค้ชพึ่งมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันนะคะที่ไลน์โค้ชพึ่งเนาะบางครั้งเราได้เข้าไปชมสดครูนูก็ไปส่งพลังใจย้อนหลังให้กับทุกคนเช่นกันค่ะฉะนั้นแล้วเนาะถ้าคุณมีความรู้สึกว่ายิ่งวิกฤตนี้อาจจะขาดรายได้เป็นบางช่วงและยิ่งช่วงนี้หรือว่าเราไม่รู้หรอกว่าโควิดมันจะมาระลอกที่เท่าไหร่อีกนะคะนี่ก็ระลอกที่3แล้วฉะนั้นแล้วถ้าคุณต้องการมีอิสรภาพทางการเงินทางเวลาและมีความรู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้ไหมนะว่าฉันอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะอย่างครูนูเมื่อก่อนเป็นพนักงานประจำทำงานโรงงานนะคะเราก็ยังมีความรู้สึกว่าฉันน่ะ มีความรู้สึกฉันต้องการที่จะมีอิสรภาพทางการเงินและเวลาและ แต่เวลาที่ฉันต้องไปเป็นเจ้าของธุรกิจอ่ะฉันอาจจะรู้สึกว่ามันต้องใช้เงินทุนเยอะมากนะคะครูนูมาเจอธุรกิจแฟรนไชส์ออนไลน์ของแม่ครูรุ้งนี่คือสุดยอดแล้วค่ะ คุณลงทุนเริ่มต้นแค่ 9,000 บาทนะคะคุณก็สามารถเข้ามาเป็นหุ้นส่วนธุรกิจได้เลยแบบง่ายๆสบายๆค่ะและสิ่งที่3ที่ครูนูแบบมีความรู้สึกชื่นชอบและรู้สึกว่าธุรกิจนี้มันตอบโจทย์ครูนูมากๆเลยนะคะก็คือคุณนะคะไม่ต้องรอให้เก่งในการขายค่ะเพราะครูนูเป็นคนหนึ่งนะคะที่คิดว่าตัวเองอ่ะขายไม่เป็นไม่ชอบการขายเพราะมีความรู้สึกว่าการขายเป็นการยัดเยียดนะคะมันเลยทำให้เรารู้สึกเกลียดการขายทั้งๆที่เราเองเป็นนักขายมาตั้งแต่เกิดค่ะไม่ว่าเราจะไปขายแรงแลกเงินนั่นก็ขายแล้วนะคะและยิ่งบางคนในตอนนี้รู้สึกว่าฉันน่ะต้องขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์แต่ฉันเขาบอกให้ฉันออกมาสร้างตัวตนฉันก็ออกมาสร้างแล้วนะแต่ยังไม่มีอะไรมาขายเลยอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าอะไรหรือเปล่าที่ว่าคุณยังไม่มีสินค้าเพราะคุณกลัวการขายคุณกลัวขายไม่ได้ค่ะเหมือนครูนูตอนแรกๆนั่นแหละค่ะที่ออกมาสร้างตัวตนอย่างเดียวแต่ไม่ยอมเปิดใจในการขายสินค้านะคะแต่พอครูนูได้มาเจอธุรกิจ <laughs> แฟรนไชส์นะคะครูนูรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ครูนูมากเลยและครูนูก็ไม่ได้รอให้ตัวเองขายเก่งนะคะครูนูเข้าไปเรียนรู้เลยเพราะว่าระบบนะคะทำให้เราหมดทุกๆอย่างค่ะไม่ใช่สอนเฉพาะการขายนะคะจะสอนในการสร้างตัวตนให้กับคุณนะคะสอนทั้งวิธีการทั้งวิธีคิดให้คนหมดทุกๆอย่างเลยค่ะและคุณก็จะมีเวลานะคะในการทำ คุณนูไม่เห็นอะไรใครเลยนะคะถ้าหากว่าใครเข้ามาไม่รู้ว่าวันนี้นะคะเป็นอะไรนะคะ อ๋อ <laughs> คุณอ่านไลน์ไปด้วยนะคะวันนี้ครูนูก็ได้สิทธิพิเศษนะคะสำหรับใครทุกๆคนนะคะที่ต้องการเข้าไปอยู่ติดตัวคนสำเร็จนะคะอย่างแม่ครูรุ้งนะคะซึ่งใครหลายๆคนนะคะต้องการเข้าไปอยู่ใกล้ชิดสนิทสนมนะคะวันนี้3 ทุ่มครูนูและทุกๆคนนะคะที่เป็นแบรนด์ที่อยู่ในแบรนด์ริชเชสซึ่งเป็น dealer นะคะจะได้เข้าประชุมซูมเนาะนี่เห็นไหมว่าการที่เราจะมาทำธุรกิจนั้นนะคะเจ้าของธุรกิจดูแลเอาใจใส่เราเป็นอย่างดีด้วยนะคะเริ่มไม่เก่งเขาก็สอนค่ะสอนทั้งวิธีการวิธีคิดให้กับคุณแล้วอะไรอีกยังแบบมีวิธีแบบส่งต่อทุกสิ่งทุกอย่างส่งต่อทุกความสำเร็จให้กับคุณนะคะแล้วยังแถมแบบว่าเวลาที่คุณขายสินค้าคุณก็ไม่ต้องแพ็คของเองคุณก็ไม่ต้อง ส่งของเองนะคะคือบริษัทอะทำให้คุณหมดค่ะระบบแฟรนไชส์ทำให้คุณหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะไม่ต้องรอเก่งนะคะเพราะคนส่วนใหญ่แล้วมักจะรอความเก่งก่อนครูนูเป็นคนหนึ่งที่โคตรโชคดีที่ไม่เคยรอให้ตัวเองเก่งค่ะเหมือนการออกมาสร้างตัวตนการออกมาไลฟ์หน้ากล้องแบบนี้แหละครูนูก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยรอให้ตัวเองเก่งก่อนและฉันค่อยออกมาไลฟ์เพราะรู้หรือเปล่าว่าถ้าเรารอเราก็จะไม่ได้ทำมันเด็ดขาดค่ะฉะนั้นแล้วนะคะวันนี้ถ้าคุณได้มาเจอครูนูนะคะบอกได้เลยคุณจงตัดสินใจทำณวันนี้เลยนะคะสวัสดีค่ะน้องมิลินดาขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูพี่นูนะคะขอบคุณค่ะ วันนี้ครูพี่นูนำ อะไรนะธุรกิจ <laughs> มาแบ่งปันค่ะรักน้องมิลินดาเช่นกันนะคะครูพี่นูเปลี่ยนรูปโปรไฟล์แล้วน้องมิลินดาคงจะจำครูพี่นูไม่ได้เพราะครูพี่นูสวยขึ้นมาก <laughs> ขอบคุณค่ะฉะนั้นแล้วเนาะวันนี้นะคะที่ครูนูนะคะตัดสินใจเข้ามาอยู่ในแบรนด์ริชเชสเพราะว่าระบบสอนทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะตั้งแต่เริ่มต้นการขายการไลฟ์สดทุกอย่างเลยค่ะและวันนี้นะคะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการ เจอนะคะธุรกิจที่ตอบโจทย์คุณครูนูบอกได้เลยว่าธุรกิจนี้สามารถตอบโจทย์คุณได้อย่างดีเยี่ยมค่ะค่ะได้เลยค่ะเดี๋ยวพี่ก็จะเข้าประชุมเหมือนกันขอบคุณค่ะน้องมิลินดาขอบคุณค่ะรับเลยค่ะความสวยเนี่ย ฉะนั้นแล้วเนาะขอบคุณมากๆนะคะที่มาส่งพลังใจให้กันนะคะแล้วก็สิ่งที่ครูนูชื่นชอบอีกนะคะก็คือการที่เรานะคะรู้ว่า ริชเชส โกล เนี่ยเป็นธุรกิจที่มั่นคงยั่งยืนนะคะเพราะใครหลายๆคนในวันนี้นะคะประชุมค่ะขอบคุณค่ะน้องมิลินดาเดี๋ยวครูพี่นูก็จะเข้าประชุมเหมือนกันนะคะออกมาแบ่งปันก่อนระหว่างรอประชุมนะคะ <laughs> จะเข้าไปประชุมสัมมนาซูมกับแม่ครูเช่นกันค่ะฉะนั้นแล้วเนาะวันนี้นะคะถ้าคุณรู้สึกว่าถ้าฉันทำธุรกิจอะไรที่มันมั่นคงยั่งยืนได้นะคะขอบคุณค่ะฉันต้องการส่งต่อเพราะว่างานการทำงานบนออนไลน์นะคะเหมือน การที่เราออกมาส่งต่อออกมาไลฟ์สดเนี่ยมันคือสิ่งหนึ่งที่เราสามารถส่งต่อความสำเร็จให้กับผู้คนค่ะไม่ใช่ว่าฉันออกมาพูดอยู่อย่างนี้ฉันไม่ได้มีอะไรที่อยากต้องการแบ่งปันกับใครเลยอะไรแบบนี้นะคะทุกความสำเร็จของคุณไม่ว่าจะเป็นเล็กๆน้อยๆคุณออกมาส่งต่อได้เลยค่ะและยิ่งอย่างครูนูเนี่ยได้เข้าไปเป็นหุ้นส่วนธุรกิจของแบรนด์ริชเชสนะคะเป็นหุ้นส่วนแฟรนไชส์ด้วยนะคะมันรู้สึกว่าครูนูได้รับความมั่นคงของชีวิตตั้งแต่วันที่ครูนูตัดสินใจค่ะซึ่งในวันนี้ครูนูก็ตัดสินใจเป็น dealer นะคะสามารถที่จะส่งต่อทุกความสำเร็จให้กับผู้คนได้อย่างแน่นอนค่ะและถ้าวันนี้นะคะคุณมีความรู้สึกว่ายุคโควิดฉันก็ไม่ได้ออกบ้านไปไหนหรือว่างานอาจจะลดลงนะคะรายได้ก็ลดลงแต่ว่ายังต้องการทำธุรกิจเสริมทำธุรกิจเพิ่มเติมนะคะรู้หรือเปล่าว่าธุรกิจ ริชเชส โกร นี้นะคะสามารถที่จะตอบโจทย์คุณได้อย่างแน่นอนนะคะบางคนอาจจะคิดว่าทำเป็นธุรกิจเสริมไปไปมารู้หรือเปล่าว่าอาจจะกลายเป็นธุรกิจหลักของคุณเลยได้ค่ะ ขอบคุณค่ะฉะนั้นแล้วนะคะวันนี้คุณบอกได้เลยนะคะว่าสิ่งแรกนะคะที่วิกฤตโควิดนี้นะคะคุณจะต้องรู้เลยว่าในวันนี้เวลาที่เรา รู้สึกว่าออกบ้านไปไหนไม่ได้นะคะแล้วก็ไม่อยากจะออกไปไหนหรอกเพราะเราก็ต้อง save ตัวเองนะคะแต่เราไม่เคย save เงินเลยนะคะ <laughs> เพราะว่าเวลาที่อยู่บ้านเนี่ยเราก็จะช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ ครูนูเองก็เป็นคนหนึ่งค่ะอย่าว่าแต่คนอื่นเลยแต่ครูนูเชื่อว่าทุกคนนั่นแหละเนาะก็จะช้อปปิ้งออนไลน์ฉะนั้นแล้วในเมื่อเรามีโอกาสได้อยู่บ้านเราได้ช้อปปิ้งออนไลน์เราเป็นผู้ซื้อมาเยอะแล้วฉะนั้นเราควรที่จะมองหาธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะที่มันตอบโจทย์เราให้เรากลายเป็นผู้สร้างทำให้เราเป็นผู้ขายดูบ้างนะคะและ ริชเชส โกร สามารถตอบโจทย์ทุกคนได้อย่างแน่นอนค่ะและก็สิ่งที่สองเลยนะคะคือหลายคนในยุคนี้นะคะเวลาที่ยุคโควิดบางคนรู้สึกว่าฉันขาดรายได้ค่ะฉันแบบต้องการ save นะคะและฉันก็ยังต้องการมีอิสรภาพทางการเงินและเวลาฉันต้องการ ชีวิตที่ดีขึ้นชีวิตที่มั่นคงขึ้นนะคะและฉันต้องการเป็นเจ้าของธุรกิจที่ไม่ต้องลงทุนเยอะมันมีหรือเปล่านะคะนี่แหละ ริชเชส โกร นี่แหละค่ะเป็นธุรกิจแฟรนไชส์นะคะซึ่งคุณก็ทำได้อยู่ที่บ้านโดยแค่มีมือถือเครื่องเดียวก็ทำได้และการลงทุนธุรกิจนะคะมันคือ คุณลงทุนแค่เริ่มต้น 9,000 บาทค่ะไม่ต้องลงทุนเยอะแยะนะคะหรือถ้าคุณตัดสินใจสำเร็จครูนูนะคะครูนูตัดสินใจสำเร็จนะคะ เป็น dealer นะคะเป็นหุ้นส่วนใหญ่นะคะลงทุน 155,500 บาทค่ะฉะนั้นแล้วถ้าวันนี้นะคะคุณต้องการประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่คุณก็แค่ตัดสินใจค่ะเพราะ ริชเชส โก นะคะเป็นธุรกิจที่มั่นคงยั่งยืนให้กับคุณอย่างแน่นอนค่ะและสิ่งที่3นะคะวันนี้คุณไม่ต้องรอให้ขายเก่งก่อนรอให้ฉันเก่งวิธีการเก่งวิธีคิดก่อนนะคะเพราะรู้หรือเปล่าว่าระบบ ริชเชส โก นะคะเจ้าของแบรนด์นะคะสอนทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณไม่ว่าจะเป็น วิธีการวิธีคิดตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะสอนทุกสิ่งสอนทุกอย่างแล้วแถมยังเวลาที่คุณขายสินค้าได้คุณไม่ต้องแพ็คของเองคุณไม่ต้องส่งสินค้าเองนะคะรู้หรือเปล่าว่ามันโคตรง่ายมากๆเลยค่ะเดี๋ยวครูนูขอพักดื่มน้ำก่อนนะคะ <laughs> ถ้าวันนี้นะคะนี่ครูนูก็เวลาที่เราออกมาไลฟ์แบบนี้นะคะก็สามารถพักเบรกได้นะคะโดยการดื่มสเตลล่านะคะนี่ก็เป็นสินค้าตัวหนึ่งนะคะในแบรนด์ริชเชสนะคะครูนูรู้สึกว่าเวลาที่เราแบบยิ่ง เศรษฐกิจ อีกแล้วนะคะ <laughs> ยุค วิกฤตแบบนี้นะคะรู้ได้เปล่าว่าการที่เรา ดื่มอาหารที่ดีๆนะคะตอนนี้ตัวสเตลล่าเนี่ยนะคะคือบำรุงระบบหายใจให้กับคุณได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ คุณนูก็จะดื่มทุกวันนะคะเพราะว่ายิ่งดื่มเรารู้สึกว่ายิ่งดื่มยิ่งสวยยิ่งรวยยิ่งเก่งยิ่งดี <laughs> และยังออกมาแบ่งปันให้กับผู้คนได้ด้วยนะคะฉะนั้นแล้ววันนี้ธุรกิจแฟรนไชส์ริชเชสนะคะมันตอบโจทย์ครูนูมากๆเลยนะคะเพราะว่าไม่ต้องส่งของเองไม่ต้องสต็อกสินค้านะคะและยังสามารถที่จะส่งต่อธุรกิจใครเอ่ยสวัสดีค่ะ ทักทายครูนูได้นะคะจากสปป.ลาวใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ ติดตามครูนูได้เลยนะคะครูนูเป็น dealer รายใหญ่ของแบรนด์ริชเชสโกรนะคะ สวัสดีรักและขอบคุณมากๆเลยค่ะช่วยครูนูแชร์แบ่งปันออกไปยิ่งดีนะคะครูนูใกล้จะจบแล้วนะคะครูนูมานำเสนอธุรกิจดีๆนะคะให้กับผู้คนนะคะเพราะว่ายุคโควิดไม่มีคนที่แบบต้องการมีธุรกิจนะคะเป็นของตัวเองอิสรภาพทางการเงินและเวลาและเพราะเรารู้ว่ายุคนี้มันออกไปไหนก็ยากเนาะตัวเองก็อยากจะ save ตัวเองแต่เวลาที่เราอยู่บ้านเราก็ยังต้องเล่นมือถือนะคะแล้วเล่นมือถือยังไงให้ได้เงินนะคะฉะนั้นแล้ววันนี้รู้หรือเปล่าว่า ริชเชสโกตอบโจทย์ทุกสิ่งอย่างให้กับคุณค่ะยังสามารถให้คุณส่งต่อธุรกิจนี้นะคะให้กับผู้คนได้อย่างยอดเยี่ยมเลยค่ะไม่ว่าคุณจะเปิดบิลนะคะเรทไหนนะคะคุณซื้อสินค้าซื้อกินซื้อใช้อ่ะคุณแค่ชิ้นเดียวนะคะคุณก็ยังสามารถนะคะจะเปิดซื้อเรทเดียวได้เลยนะคะ คุณนูอาจจะอ่านไม่ถูกนะคะแม่นแล้วอ๋อแม่นแล้วเนาะแม่นแล้วขอบคุณมากๆเลยค่ะจากสปป.ลาวนะคะมีโอกาสได้ไปเที่ยวนะคะเพราะว่าครูนูชอบเที่ยวมากๆเลยและสปป.ลาวนี่ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะคะที่ครูนู <laughs> มาจากลาวขอบคุณมากค่ะที่ครูนูนะคะอยากจะไปเที่ยวเหมือนกันนะคะถ้าแบบหมดโควิดเนาะเราคงได้ไปเที่ยวต่างประเทศบ้างไปเที่ยวหาเพื่อนๆบ้างนะคะตอนนี้ save ตัวเองไว้ก่อนไม่อยากได้ออกไปไหนแต่อยากจะเชิญชวนทุกคนมา ชมนะคะมาฟังธุรกิจออนไลน์เนาะเพราะตอนนี้ครูนูก็เข้ามาอยู่แบรนด์ริชเชสแบรนด์แม่ครูรุ้งนะคะ คุณเอ๊ะชื่ออะไรเอ่ย <laughs> รู้จักแม่ครูรุ้งไหมคะเคยติดตามครูรุ้งหรือเปล่าเอ่ย เคยติดตามครูรุ้งไหมคะ <laughs> เดี๋ยวครูนูดื่มสเตลล่าไปก่อนเนาะเนี่ยนะคะสเตลล่านะคะยิ่งยุคโควิดนะคะเราจะต้องดูแลตัวเองให้ดีนะคะสเตลล่าเป็นอาหารเซลล์นะคะที่บำรุงระบบหายใจนะคะทำให้ใครหลายๆคนที่รู้สึกว่าอาจจะเป็นภูมิแพ้และเวลาที่ออกไปข้างนอกนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะเราควรที่จะดื่มอาหารดีๆนะคะให้บำรุงดูแลตัวเองเนาะ เดี๋ยวคุณลุงขอพักดื่มน้ำแป๊บนึงนะคะ ตัวนี้นะคะ เวลาที่เราดื่มแล้วเรายังได้ทำให้ผิวเราใสขึ้นนะคะเมื่อก่อนคุณลุง เป็นคนที่ผิวหยาบกร้านมาก <laughs> แต่ว่าพอดื่มสเตลล่าแล้วผิวดีดูดีขึ้นและแถมยังสวยขึ้นด้วยนะคะ ฉะนั้นแล้วเนาะถ้าวันนี้นะคะใครที่สนใจนะคะ เข้ามาเป็นหุ้นส่วนธุรกิจแต่ว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าฉันก็สนใจนะที่ต้องการมาเป็นหุ้นส่วนธุรกิจแต่ฉันยังไม่รู้รายละเอียดอะไรเลยนะคะครูนูยินดีที่จะพาทุกคนนะคะที่สนใจนะคะฟังแผนธุรกิจแบรนด์ริชเชสโกรนะคะซึ่งเป็น ธุรกิจแฟรนไชส์นะคะขายออนไลน์ ที่เป็นเจ้าเดียวเจ้าแรกของไทยที่แบบมีระบบอัจฉริยะแบบนี้ค่ะ <laughs> ใครสนใจฟังแผนอย่างละเอียดนะคะกับตัวเจ้าของแบรนด์เลยนะคะซึ่งถ้าคุณสนใจนะคะสามารถทักเข้ามาหาครูนูได้เลยค่ะบอกว่าต้องการเข้าฟังแผนธุรกิจอย่างละเอียดนะคะเดี๋ยวครูนูจะพาทุกคนเข้าไปฟังแผนนี้นะคะและถ้าคุณสนใจคุณสามารถเข้าร่วมเป็นหุ้นส่วนธุรกิจได้เลยนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะการเข้าฟังแผนธุรกิจนี้นะคะ คุณไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะฟังแบบฟรีๆเลยค่ะและรู้หรือเปล่าว่าไม่มีข้อผูกมัดใดๆนะคะไม่ใช่ว่าให้คุณเข้าไปฟังแล้วต้องร่วมทำธุรกิจนะคะคือไม่ใช่ให้คุณเข้าไปฟังโอกาสที่ดีอย่างยอดเยี่ยมนี้เผื่อว่าคุณสนใจได้เห็นโอกาสที่ว่ามั่นคงของอนาคตนะคะเหมือนที่ครูนูและทุกคนในแบรนด์เห็นนะคะเห็นความมั่นคงเห็นช่องทางไหลของเงินนะคะเพราะว่าเงินอยู่กลางอากาศเนาะฉะนั้นแล้วถ้าคุณสนใจเข้าฟังแผนธุรกิจแบบฟรีไม่มีข้อผูกมัดนะคะทักครูนูเข้ามาได้เลยค่ะครูนูยินดีพาทุกคนเข้าไปฟังแผนแบบฟรีๆค่ะเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะได้เจอสิ่งใหม่ๆมันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณรอคอยมาทั้งชีวิตก็ได้ค่ะแล้วเจอกับครูนูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะขอบคุณนะคะครูนูอ่านชื่อไม่ออกไม่เป็นไรเนาะขอบคุณมากเลยนะคะรักและขอบคุณน้องมิลินดารักและขอบคุณโค้ชพึ่งรักและขอบคุณนะคะ คุณที่มาจากสปป.ลาวนะคะและก็มาเจอกับครูนูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย ดื่มสเตลล่านะคะชนแก้วไปด้วยกันนะคะ อร่อยมากค่ะ